อ่าครับเครื่องเริ่มติดแล้วนะครับ คลองแล้ว ยอดปฐพี มีเลื้อยลงใต้ปีกมีคล้องล็อกสะพายแล่งครับ พยายามจะสอดแขนครับแม่ตีไม่ชัดครับดอนชัยทาทิแยกแยกออกมา
จังหวะจับในนะครับของยอดปฐพีนี่แข็งแกร่งแข็งแรงเลยทีเดียวแฟนๆที่ติดตามชมอยู่นะครับแต่วงนอกนะครับเพชรปทุมแม่ช่วงนี้ทุกอย่างก็เปิดแล้วนะครับจะแจ้งเกิดได้หรือไม่เพชรปทุมตอนนี้เวทีปทุมธานีเขาก็มีแล้ววันเสาร์สู้ด้วยเขาแล้วครับคุณพิเชษ
เอาเอาแล้วครับนี่โหนอีกคนแข็งแรงอย่าชิงสอนใน มา บอกว่านอกของไอในของยูครับ นอกของไอนี่ ต้องทำให้ได้ครับเพชรปทุม ฝีมือโดนศอกฟันเลยศอกคืนมาแทงเข่าซ้ายทีหนึ่ง เอาแล้วครับ ได้ดู อาวุธสวยๆของเพชรปทุมแล้วครับดันดันแล้วแทงคืน
สนุกแล้วนะครับ เริ่มไหลลื่นครับเริ่มไหลลื่นครับชีวิตเอาครับ น้ำมันจาระบีมาแล้ว หัวเทียนร้อนฉ่ำแล้วครับตอนนี้ หน้าผากมีปูดปูดเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ นักรบย่อมมีบาดแผลครับเจ็บมากเจ็บน้อยครับบนเวทีเจ็บแน่แหละครับชกมวย ซ้อมน้อยเจ็บมากซ้อมมากเจ็บน้อยท่องเอาไว้ในใจตีอีกทีหนึ่งคุณเมื่อกี้
มวยบูดุดันครับจากนราธิวาสนะครับมีแข้งนำครับเติมเข้ามานะครับจุดเด่นของเขาก็คืออยู่วงในนะครับ ยอดปฐพีครับ เพชรปทุมนี่แม่ ต้องขวางต้องดันต้องสู้เลยนะครับ นอกต้องทำให้ได้ครับถ้าเข้าในนี่เสร็จครับ ดูแล้วแม่ อ้าวตีได้ล็อกมาไขว้แขน ขึ้น ชิงสอดใน ยอดปฐพีก็เหนียวดีเหลือเกินครับเอาตีเอามาแล้ว โอ้โหเข้าเหลี่ยมนี้ ฟัดกันในครับนัวเนียเสียงเชียร์เริ่มมาท่านรอง เอาละครับแม่ไม่รู้พอรอผู้กำกับไหนนะครับตอนนี้เฮกันสนั่นแล้วครับเพชรปทุม
ติดตามชมนะครับนะเราจะสู้แย่งอาชีพเขานะครับเพชรปทุมยังไงมันก็ต้องมีเบิ้ลนะแบบเบิ้ลปทุมราชไปเลยเอาขยันหน่อยนะครับ มาจังหวะล็อกในนี่โอ้แตกด้วยครับ
อ้าว อ้าว หางคิ้วแม่ แหกโค้งเมืองชัยภูมิไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับนิดหน่อยบางๆนักรบย่อมมีบาดแผลครับ โอ้ยฟัดไปฟัดมา นี่นะครับกระดูกความแข็งแกร่ง จังหวะจะโคลูกห้าสิบห้าสิบ ลูกพลิกแพลงครับนี่ครับตัวช่วย แต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับ
เอา
ดูดีๆครับมีศอกมีงัดมีสับมีเสียบเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเรียงแถวกันเย็บนะครับแบบนี้
เอาเอาแล้วครับเลือดเข้าตาแบบนี้ได้เรื่องแล้วครับ
อ่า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 
แม่เลือดเข้าตามันต้องสู้ครับ เอา เพชรปทุมขวางไว้ตี เรียกเสียงเชียร์หน่อยแฟนคลับ ถ้าคุณทำได้คุณเอาไป แม่แต่ว่ามาโดนงัดดอกนี้เข้าไปนี่ ต้องเริ่มอีก ใหม่ครับ เพชรปทุมเอามัด จากมวยฝีมือตอนนี้ก็มาเร่งออกหมัดแล้ว เสียงเป็นเสียงกันแล้วครับแข้งขวาโดนงัดล้มไปมายังไม่ล้มครับคืนไว้ก่อน ลุยต่อครับ ระวังครับผ้าประเจียดนิดนึง โดนซ้ายหน้า โอ้ยโดนงัดศอกทีนึง แหมดูการยืนมวยของยอดปฐพีครับ ไม่ยี่ระ
อืม
แล้วก็ไม่สะทกสะท้านเลยนะครับ
ก็ต้องชมเพชรปทุมด้วยนะครับใจสู้ดีเหลือเกินครับเด็กคนนี้ส่วนจะแตกแขนงออกไปสามยกอะไรแล้วแต่ก็ควรจะเรียกชื่อนั้นนะครับ อ่าครับนี่คือมวยไทยต้นตำรับครับมวยไทยห้ายกยินดีกับทางด้านของยอดปฐพีสิงห์จัตุรัสครับนักชกจากนราธิวาสเป็นกำลังใจให้กับเพชรปทุมครับ